สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ GPX ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ออกมา ซึ่งที่จริงต้องเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษของ Legend สองห้าศูนย์ ในชื่อ New Legend สองห้าศูนย์ Brighton โดยที่มาของ Brighton นี้นะครับ ทาง GPX ต้องการที่จะสะท้อนกลิ่นอายบรรยากาศริมชายหาดแห่งประวัติศาสตร์ของเมือง Brighton ประเทศอังกฤษและ Legend สองห้าศูนย์ Brighton นี้ก็จะมากับ สอง สีใหม่ ชื่อ British Green และ Deep Blue โดยตัวรถเขาจะเน้นการตัดสีกันระหว่างสีทองที่แกนโช้คหน้า ซับแท้งโช้คหลัง ปั๊มคาลิเปอร์เบรก และตัวถังที่มีการตัดพาดสีทองผ่านกลางลำตัว ส่วนสีโครเมียมนี้ก็จะตัดแทบทั้งคันเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวล้อซี่ลวด บังโคลน แข้งเครื่องยนต์ กระจกมองข้างตัวแฮนด์ มือจับหลังเป็นต้น ด้านเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์แบบ สอง สูบ สองร้อยสามสิบสี่ ซีซี มาพร้อมหัวฉีด GPX เอฟ ไอ โดยเครื่องลูกนี้จะเป็นเครื่องแบบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว ตัวรถจะใช้โซ่ของ อาร์ เค ห้าสองศูนย์ แบบมี O-ring รวมไปถึงโช้คหลังเป็นโช้คแต่งจาก วาย เอส เอส G Series ที่จะมาพร้อมกับกระปุกซับแท้งสีทอง ดู match กันกับกระบอกโช้คหน้า Upside Down สีทองเช่นเดียวกัน ด้านรายละเอียดอื่นๆ ตัวรถก็จะมีฟังก์ชันเหมือนเดิม อย่างเช่น ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light ตัวมาตรวัดก็เป็นแบบ Full Digital แอล ซี ดี ทรงถ้วยกลม ระบบเบรกทางด้านหน้าก็ให้มาแบบจัดเต็มครับ เป็นจาน Twin Disc มีขนาดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ในด้านของราคาค่าตัวนะครับ มีการเปิดราคาแนะนำอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท มาพร้อมโปรพิเศษในช่วงเปิดตัวนี้ก็คือว่าจะรับฟรีไปเลยในส่วนของค่าจดทะเบียนและพรบ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจครับ ลองไปรับชมตัวจริงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนจำหน่าย GPX ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ และในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงผมขอฝากคุณผู้ชมทุกคนครับ ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะ YouTube นี้ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล รบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ Favorite ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารไว้แบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ